วันนี้มายมาอัปเดตเรื่องของการรับเงินเยียวยา 5,000 บาทค่ะ ตอนนี้ยอดคนลงทะเบียนทะลุ 20 ล้านคนแล้วนะคะ แต่ข่าวดีก็คือกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้รู้ผลกันเร็วที่สุด 8 เมษายนนี้ค่ะ ล่าสุดนะคะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาบอกค่ะว่า 4 กลุ่มอาชีพแรกที่จะได้รับเงินเนี่ยมีดังต่อไปนี้เลยนะคะ 1 ค่ะผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล 2 คนขับรถแท็กซี่ 3 คนขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง และ 4 มัคคุเทศก์ค่ะ เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยรัฐเขามีฐานข้อมูลเดิมอยู่แล้ว ง่ายต่อการตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ง่ายต่อการตรวจสอบในเรื่องของผลกระทบที่ได้รับจากโควิด -19 ด้วยค่ะ และสำหรับคนที่ลงทะเบียนไปสำเร็จแล้ว แต่ยังไงก็ไม่มีทางได้รับเงินเยียวยานี้ก็มี 4 กลุ่มเหมือนกันนะคะ 1 คือคนที่ยังสามารถไปทำงานได้ปกติ ได้รับเงินเดือนปกติ 2 คือคนที่กลับบ้านมา work from home ได้รับเงินเดือนเท่าเดิม 3 คนที่ว่างงานมานานแล้วไม่ได้มีงานทำมาเป็นปี และ 4 นะคะ คนที่ทำงานอยู่ในบริษัท หรือว่าร้านค้าที่ปิดตัวไปก่อนที่โควิด -19 จะระบาด ทั้ง 4 กลุ่มนี้ไม่มีทางที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทค่ะ คนที่กดลงทะเบียนไปแล้วอยากจะแก้ไขข้อมูลเนี่ยทำได้ไหม ในกรณีที่ลงทะเบียนไปแล้ว ได้รับ SMS กลับมาว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จแบบนี้เราสามารถกรอกข้อมูลใหม่แล้วก็กดลงทะเบียนใหม่ได้เลยนะคะ แต่ถ้าได้รับ SMS กลับมาว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วแบบนี้ถึงจะอยากแก้ไขข้อมูลก็แก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนกดลงทะเบียนทุกครั้ง ใครที่ลงทะเบียนไปแล้ว แล้วก็อยู่ในกลุ่มอาชีพ 4 กลุ่มที่จะได้รับเงินก่อนเพื่อนเนี่ยก็อย่าลืมรอลุ้นแล้วก็ตรวจสอบผลในวันที่ 8 เมษายนนี้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็เข้าไปลงทะเบียนกันได้ที่ www.เราไม่ทิ้งกัน .com ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ